สัปดาห์หน้าจะมี สาม เรื่องใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับทั้งสสแล้วก็สวนะครับรวมไปถึงเรื่องของพรบงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และการแถลงนโยบาย เจ็ดสิบห้า หน้าของรัฐบาลต่อที่ประชุมรัฐสภาด้วยครับ ซึ่งต้องบอกว่านับเป็นสัปดาห์ที่งานสภาหนักกันพอสมควรครับเปิดมาวันจันทร์ก็จะเป็นเรื่องของร่างพรบงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ได้บรรจุเรื่องร้อนๆไว้เตรียมถกเถียงกันในสภาโดยเฉพาะงบโครงการ Digital Wallet ครับที่อยู่ในพรบงบประมาณปี หกแปด จำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทและจะหางบประมาณจากส่วนใดมาเพิ่มให้ครบตามที่ตั้งไว้ที่ สี่จุดห้า แสนล้านบาทก่อนที่จะถูกนำมาใช้เนื่องจากถือว่าเป็นนโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทยและกลายมาเป็นนโยบายที่พรรคร่วมสนับสนุนกันไปแล้วครับและจะถูกนำมาใช้ร่วมกับงบประมาณปี หกเจ็ด อีกกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาทแต่ที่ถูกพูดถึงก็คืองบประมาณรายจ่ายประจำปีที่มีการจัดแบบขาดดุลต่อเนื่องมากว่า สิบ ปีอาจจะส่งผลต่อความเสี่ยงทางด้านการคลังของประเทศหลังกรรมาธิการเสียงข้างน้อยตั้งข้อสังเกตไว้ครับนอกจากนี้ก็ยังมีการเลือกรองประธานสภาแทนนายปฏิพัฒน์สันติพาดาในวันพุธที่ สิบเอ็ด กันยายนด้วยส่วนเรื่องร้อนที่สองครับคือการแถลงนโยบายรัฐบาลความยาว เจ็ดสิบห้า หน้ากับเวลา สาม วันเพื่อให้สสและสวได้ศึกษาก่อนจะมีการอภิปรายกันนะครับในวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง และวันศุกร์ที่ สิบสาม กันยายนนี้ที่เดินหน้างานเร่งด่วนจากรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินที่ยึดโยงกับยุทธศาสตร์ชาติและการเผชิญความท้าทายโดยเฉพาะทางด้านเศรษฐกิจความเหลื่อมล้ำปัญหาสิ่งแวดล้อมสังคมและการเมืองเน้นเรื่องที่ทำทันทีคือการปรับโครงสร้างหนี้ทั้งในระบบและนอกระบบปกป้องผลประโยชน์กิจการคนไทยให้สามารถสู้กับแพลตฟอร์มออนไลน์จากต่างชาติได้ปรับโครงสร้างพลังงานผ่านกฎหมายลดรายจ่ายให้ประชาชนพร้อมสร้างรายได้จากเศรษฐกิจใต้ดินนำมาอยู่ในระบบภาษีแก้ปัญหายาเสพติดอย่างเด็ดขาดตั้งแต่ต้นตอจนถึงการจำหน่ายและยังร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านยึดทรัพย์ผู้ค้าไปจนถึงการบำบัดผู้เสพแก้ปัญหามิจฉาชีพกลโกงผ่านออนไลน์สุดท้ายคือการแก้ปัญหาสังคมสร้างความเท่าเทียมของคนทุกกลุ่มโดยเฉพาะในกลุ่มเปราะบางให้สามารถเข้าถึงสวัสดิการของรัฐนะครับและเรื่องร้อนสุดท้ายวันอาทิตย์ที่ สิบห้า กันยายนนี้ก็จะมีการเลือกตั้งซ่อมจังหวัดพิษณุโลกเขตหนึ่งแทนคนเก่าก็คือหมออ๋องนะครับที่หลุดจากตำแหน่งไปเพราะดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลหลังจากถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องนโยบายหาเสียงว่าเป็นปฏิปักษ์กับระบอบการปกครองจนพรรคถูกยุบซึ่งต้องมาดูกันว่าพื้นที่นี้จะเป็นอีกหนึ่งเสียงของพรรคฝ่ายค้านหรือพรรครัฐบาลที่ตอนนี้ก็กำลังหาเสียงกันอย่างเข้มข้นนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ